สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 10 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าโคเนเรียสผู้ที่ทรงสำแดงความจริงพระคัมภีร์บันทึกบอกว่ายังมีชายคนหนึ่งชื่อโคเนเรียสอาศัยอยู่ในเมืองซีซาริยาเป็นนายร้อยอยู่ในกองทหารที่เรียกว่ากองอิตาเลียทั้งท่านและครอบครัวเป็นคนยำเกรงพระเจ้าท่านเคยให้ทานมากมายแก่ประชาชนและอธิษฐานพระเจ้าเสมอประมาณบ่าย 3 โมงนายร้อยนั้นเห็นนิมิตแจ่มกระจ่างคือเห็นทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้าเข้ามาหาตนกล่าวว่าโคเนเรียสเอ๋ยและเมื่อโคเนเรียสคเมนดูทูตองค์นั้นด้วยความตกใจกลัวจึงถามว่านี่เป็นประการใดพระเจ้าข้าทูตสวรรค์จึงตอบท่านว่าคำอธิษฐานและทานของท่านได้ขึ้นไปเป็นเหตุให้พระเจ้าทรงระลึกถึงแล้วบัดนี้จงใช้คนไปยังเมืองยัฟฟาเชิญซีโมนที่เรียกว่าเปโตรมาจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเวลานั้นหลังจากที่มีการข่มเหงและในช่วงที่มีการข่มเหงเกิดขึ้นนั่นเองไม่ใช่เฉพาะคริสเตียนที่นั้นโดนข่มเหงโรมันกับอิสราเอลมีการปะทะกันบ่อยๆดังนั้นเองเนี่ยนะครับทหารโรมันจึงถูกส่งมาประจำการและทหารที่มาประจำการนั้นส่วนใหญ่เป็นนักรบที่เป็นชั้นยอดทั้งนั้นและตอนนี้นายร้อยโคเนเลียสก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีนักรบถึง100คนที่อยู่กับท่านแต่มันเป็นสิ่งที่น่าแปลกมากครับนายร้อยที่เต็มไปด้วยพลังเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งของโรมันกลับเป็นคนที่เต็มไปด้วยความยำเกรงพระเจ้าให้ทานคนมากมายเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับคนประเภทที่คุมคนเป็นร้อยคนที่เป็นนักรบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่กระด้างพอสมควรแต่เปล่าเลยครับขอบคุณพระเจ้าที่คนคนนี้เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเขามีลักษณะ4ประการด้วยกันครับที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยและสำแดงความจริงของพระองค์อันหนึ่งครับพระคัมภีร์ได้กล่าวในข้อที่2บอกว่าท่านและครอบครัวเป็นคนยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าคืออะไรพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่111ข้อที่10บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาคนยำเกรงพระเจ้าเกิดขึ้นจากการพิจารณาถึงความรักของพระเจ้าพิจารณาถึงราชกิจของพระเจ้าและพิจารณาถึงการพิพากษาของพระเจ้าเขาจึงยำเกรงพระองค์เมื่อยำเกรงแล้วเขาจะปฏิบัติตามคำของพระเจ้านั่นคือคนที่ยำเกรงพระเจ้าและพระคัมภีร์ได้บันทึกในตรงนี้บอกว่าเขาเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าทั้งครอบครัวแน่นอนครับว่าเขานับถือศาสนายิวเขามายำเกรงพระเจ้าทั้งที่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติคล้ายๆกับใครครับคล้ายๆกับขันทีชาวเอธิโอเปียพระเจ้าก็สำแดงความจริงกับทั้งสองเหมือนกันครับอันที่สองครับเขาใจกว้างพระคัมภีร์บอกว่าเขาให้ทานมากมายแก่ประชาชนสังเกตนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเราอ่านข้อที่ผ่านมาเราจะสังเกตในบทที่ผ่านมามีคนหนึ่งครับที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายชื่อทาบิธาเขาก็เป็นคนที่เอ็นดูคนยากจนเหมือนกันและสำแดงความการช่วยเหลือให้กับคนอื่นนี่คือชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าเหมือนกันนะครับคนที่บอกว่ายำเกรงพระเจ้าแต่ไม่มีความรักเพื่อนบ้านไม่ช่วยเหลือใครไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าหรอกครับนั่นเป็นแค่คำพูดอันที่3ครับอธิษฐานอยู่เสมอ มีหลายคนยำเกรงพระเจ้าแต่ไม่ค่อยอธิษฐานแต่ ทำไมอธิษฐานครับคนที่อธิษฐานหมายถึงเขาฟังเสียงของพระเจ้าเขาติดสนิทกับพระเจ้าเขาพร้อมที่จะกระทำตามคำของพระเจ้านะนั่นคือสิ่งที่เขาอธิษฐานผลที่ได้รับก็คือเขาได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าเมื่ออธิษฐานอยู่แน่นอนเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจทุกเรื่องทุกอย่างแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเห็นความยำเกรงเห็นใจกว้างขวางเห็นใจแสวงหาพระเจ้าพระองค์จะเปิดเผยแต่สิ่งสำคัญครับประการที่4ก็คือเขาพร้อมที่จะฟังเมื่อเขาถามทูตบอกว่านี่มันเป็นอะไรเกิดขึ้นทูตก็บอกว่าไปยังยัฟฟาไปเรียกซีโมนมาซึ่งในวันพรุ่งนี้ผมก็จะกล่าวถึงเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับนิมิตของท่านซึ่งเรากล่าววันนี้คงไม่จบรายละเอียดของนิมิตนั้นน่าสนใจมากเพราะพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยเฉพาะโคเนเลียสแต่พระเจ้าเปิดเผยกับเปโตรเมื่อสั่งว่าไปเชิญเปโตรมาพระองค์เปิดเผย2ด้านแต่2ด้านพระองค์เปิดเผยไม่เหมือนกันเลยนะครับเราจะมีโอกาสจะมาดูด้วยกันในวันพรุ่งนี้ว่าคำเปิดเผยนั้นคืออะไรแต่ในวันนี้โคเนเลียสพระเจ้าสำแดงความจริงเพราะเขายำเกรงพระเจ้าเขาใจกว้างในการช่วยเหลือคนขัดสนเขาเป็นชีวิตที่อธิษฐานอยู่เสมอและเขาพร้อมที่จะเชื่อฟังอยากให้พระเจ้าสำแดงไหมครับเหมือนโคเนเลียสสิครับพระเจ้าอวยพรครับ